วัฒนธรรมดีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเรามาเป็นพื้นที่ในการจัดงานดีกว่า ก็เลยย้ายพื้นที่การจัดงานนะครับ จากประตูเมือง จากสวนประตูเมืองย้ายมาที่นี่ เพื่อมีสีสันและบรรยากาศที่แตกต่าง เมื่อมีต้นทุนที่ดีก็คิดธีมกันต่อไปว่า เอ๊ะ ถ้าคนจะมาเที่ยวงานนี้ในช่วงปีใหม่ เราก็ถือโอกาสชวนคนให้มาเที่ยวในชุดผ้าไทย จะเป็นผ้าอะไรก็ได้ที่เป็นผ้าไทย จะนำสมัยร่วมสมัย หรือจะย้อนยุคจ๋าอะไรก็แล้วแต่ เปิดโอกาสทุกคนมาเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้ และเชื่อมั่นว่าในช่วงบรรยากาศปีใหม่เนี่ยอากาศก็คงจะเย็นสบาย ทุกคนก็จะมาเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะสวยงาม แล้วก็ย้ายงานตักบาตรของเทศบาล ซึ่งทุกปีเนี่ยจะทำบุญใส่บาตร ต้อนรับปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยจะจัดอยู่ที่ศาลหลักเมือง ปีนี้ก็เป็นกรณีพิเศษเช่นกัน ก็ย้ายพื้นที่มาที่เฮือนโบราณ ก็จะมีการปูเสื่อนะครับ ตลอดความยาวทั้งหมดสักเส้นทาง ให้พี่น้องประชาชนมาใส่บาตรในชุดไทยในเช้าวันที่หนึ่งมกรานี่ก็เป็นภาพหลักๆที่เราตั้งใจเอาไว้ ขณะเดียวกันท่านผอทททท่านก็แนะนำว่างานเทศกาลเนี่ยจุดขายเด่นๆ ควรจะพูดถึงกลุ่มอาหารหมวดอาหาร ก็ได้มีการพูดคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเรามีกลุ่มอาหารที่เราจะ เนรมิตขึ้นมาให้มันแปลกแตกต่างจากงานที่เคยเป็น ก็จึงเกิดเทศกาลอาหารในตำนาน เทศกาลในอาหารในตำนานเนี่ยก็คือตำนานอะไรบ้างหนึ่งตำนานของมิชลินไกด์ ที่เราทาบทามให้มาอยู่ในงานนี้สองเป็นตำนานอาหารรสรสแปลกเออรสจัดรสเด็ด อาหารแปลกหากินยากนะครับให้มารวมกันอยู่ที่นี่ โดยฝีมือของชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารที่จะรวบรวมมาให้นะครับสามกลุ่มอาหารของสถานกงสุลแล้วก็โรงแรมในเมืองขอนแก่น <coughs> ก็จะกลายเป็นหมวดอาหารกลุ่มนานาชาติ สี่อาหารตำนานบรรพบุรุษ เราก็ไปพบกับทาง ยี่สิบสี่ องค์กรจีน สมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม ว่าเรามีกลุ่มอาหารซึ่งบรรพบุรุษได้ ถ่ายทอดสืบทอดต่อกันมามีไหม ซึ่งสุดท้ายก็ได้ความร่วมมือจากหลายองค์กรมากๆของ ยี่สิบสี่ องค์กรจีนในปัจจุบัน ยกตัวอย่างสมาคมฮักกา ซึ่งเป็นกลุ่มจีนแคะเขาก็จะเอาอาหารของจีนแคะมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นข้าวหยกเป็นอะไรก็แล้วแต่ มีอาหารในแนวแต้จิ๋ว มีอาหารของไหหลำอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งปกติจะหากินไม่ได้นะครับในท้องตลาด เพราะเป็นอาหารรสเด็ดของของครอบครัว ก็จะนำมารวมกันอยู่ในงานนี้ ดังนั้นกลุ่มอาหารของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อผมพูดถึงสามอย่างไปแล้ว ก็เลยเกิดเป็นธีมงานของปีนี้นะครับ ก็คือ ชมเฮือนโบราณ ชิมอาหารในตำนาน สืบสานผ้าไทย นี่ก็คือแนวคิดการจัดงานในปีนี้ มีทั้งหมด สิบเอ็ด กิจกรรม ให้ผมพูดคนเดียว สิบเอ็ด กิจกรรมเนี่ยคนอื่นไม่ต้องพูดอะไรเลย ดังนั้นผมก็คงจะพูดหลักๆถึงที่มา พูดถึงงานหลักๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีงานผ้าไทย มีการประกวดผ้าไทย มีอะไรต่อมีอะไรแล้ว คนอยากจะมาแต่ไม่มีผ้าไทยทำยังไง ก็มีร้านนะครับ มีร้านมาให้บริการ เหมือนตอนที่ท่านไปเที่ยวงานอุ่นไอรักอะฮะ จะมีร้านมาให้บริการในการเช่าชุดไทยถ่ายรูป โดยสรุปก็งานนี้ ชมชิมช็อปนะครับ แล้วก็เช็คอิน เดิมทีเราประกาศว่าจะมีการจุดพลุ แปดร้อยแปดสิบแปด นัด ก็นำเรื่องนี้หารือกับท่านผู้ว่าแล้ว ท่านผู้ว่าก็คิดว่าน่าจะสามารถทำได้ แล้วก็แล้วก็ไม่มีปัญหาน่าจะสามารถทำได้ แต่ก็มาคำนึงกันก็พูดคุยกันภายในว่า ภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันถูกไหมฮะ ความหมายของการจุดพลุมันพูดถึงการเฉลิมฉลองความรื่นเริงที่สุดขีด เราก็มองว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องกาลเทศะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ดังนั้นก็เลยจะของดการจุดพลุ เพราะเกรงว่าคนอื่นก็จะมองว่าเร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 าสนุกจนจนไม่คำนึงถึงสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศ ก็เลยคิดว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบในการเขาดาวนะครับ โดยเมื่อเขาเขาดาวนับถอยหลังแล้วไม่เป็นการจุดพลุ แต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างมาทดแทน ซึ่งทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับความสนุกสนานอย่างแน่นอน ท่านประธานหอสั่งมาว่าให้ปิดไว้ก่อน นะฮะสั่งมาให้ปิดไว้ก่อน ดังนั้นในช่วงงานการจุดพลุคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็จะมีสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้น แตกต่างจากทุกปี แต่ทุกคนจะมีส่วนร่วมอย่างแน่นอนนะฮะสรุปสั้นๆก็คืองานเราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม การจัดงานตั้งใจคืออะไรครับ ให้ประชาชนได้ค้าขายฮะให้คนที่ช่วงปีใหม่ไม่ได้ไปไหน ให้เขาใช้ชีวิตใช้เวลากับครอบครัว มาเดินชิลๆสบายๆ มาทานอาหารครอบครัว มาอุดหนุน มาจับจ่ายใช้สอย มาถ่ายรูปให้เป็นบรรยากาศที่ควรจดจำของครอบครัว มันจะต้องใช้งบประมาณ มันจะต้องใช้แรง มันจะต้องทุ่มเทอะไรต่างๆมากมาย ทุกคนรู้ว่างานมันจะต้องหนัก เพราะมันเป็นว่าถ้าอย่างนั้น งานเทศกาลปีใหม่ในปีนี้จะแตกต่างจากทุกปี และแตกต่างจากทุก
ศักดิ์ทีฆายุการนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นค่ะ ท่านได้กล่าวถึงแนวคิดการจัดงานและ
การที่จะเงียบหายไป ก็เป็นโอกาสที่มันสูญไปแล้วมันจะน่าเสียดายมาก เมื่อเครือพิเศษกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองครับ หลังจากได้รับฟังแนวคิดและมีข้อตกลงร่วมกันแล้ว ก็นำเรื่องนี้เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านไกรสรกองฉลาด ไม่ได้เน้น <clears throat> เย้ยวๆงานนี้ไม่มีขี้เหล้าหยำเป ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ จะเป็นบรรยากาศสบายๆ
ได้ข่าวว่าท่านนายกธีรศักดิ์จัดแน่ วันที่ยี่สิบเก้า ธันวา นะครับ และเครือข่ายนะเป็นสักขีพยานว่า จัดปีใหม่เขาดาวขอนแก่นของเราในวันที่
วันที่หนึ่งเลยนะคะ
ครับขออีกหนึ่งภาพนะครับโอเคขอนแก่นให้หน่อยครับนะครับมาขอนแก่นอะไรอะไรก็โอเคครับเป็นกิจกรรมต่างๆน่าสนใจมากอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่ง มกราคม สองพัน
ติงยันติตัสมาสิระ ปานาติปาตา เวระ มณิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมมิจฉาจาราเวระมณีสิ ขาปะ
เปิดทาง นะครับขอความอนุเคราะห์ให้ท่านเปิดทางให้รถนะครับให้